ช่วงเย็นที่ผ่านมาศาลแขวงพระนครใต้ศาลอ่านคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวงสี่ยื่นฟ้องชาวฟิลิปปินส์สองคนในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจซึ่งเป็นกรณีที่ชาวฟิลิปปินส์เกือบ ยี่สิบ คนทะเลาะวิวาทกับชาวไทย หก คนครับจุดเกิดเหตุอยู่ที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านนานานะครับตั้งแต่เช้าวันที่สี่มีนาคมศาลพิพากษาจำเลยทั้งสองคนมีความผิดตามฟ้องสั่งปรับคนละ หนึ่งหมื่น บาทแต่ทั้งสองรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือปรับคนละ ห้าพัน บาทขณะที่เพื่อนของผู้เสียหายคนไทยที่เข้าติดตามความคืบหน้าทางคดีที่สน.ลุมพินีบอกว่ายังมีผู้ร่วมก่อเหตุทะเลาะวิวาทอีกหลายคนครับอยากจะให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดีด้วย ส่วนเหตุทะเลาะวิวาทหน้าโรงแรมที่พักของชาวฟิลิปปินส์ในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด วันนี้คู่กรณีก็คือนายแชมป์ชาวไทยและชาวฟิลิปปินส์ที่ถูกทำร้ายร่างกายหนึ่งคนมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันที่สน.ลุมพินีครับผลการพูดคุยเป็นไปด้วยดีนะครับและนายแชมป์ได้มอบเงินเยียวยาให้คู่กรณี หนึ่งหมื่น บาทครับ